ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็ได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยถึงดวงประจำวันกันก่อนว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 9 ของเดือนพฤษภาคม ซึ่งตรงกับขึ้น 13 ค่ำเดือน 6 ปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณ ก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคล กับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรก็จะมีโชคมีลาภ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่า เป็นยามอัปปะมงคล ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีโชคไม่มีลาภ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะออกจากสถานหรือว่าเคหะบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าจะเป็นอย่างไรในแต่ละวันนั้น สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นในวันนี้คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดตัวของท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้รู้สึกว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมกันหลายคนอันนี้ท่านระวังความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันหรืออาจจะมีการพูดจาเหน็บแนมหรืออาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในวันนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์จะทำอะไรต้องใจเย็นๆในวันนี้ถ้าใจร้อนแล้วงานของท่านจะไม่ราบรื่น ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายบ่อยครั้งบางครั้งบางคราวนั้นสิ่งที่ท่านไม่จำเป็นก็ต้องจ่ายหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะ คนที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าคนที่ สนิทติดกันหรือว่าคนที่เป็นเพื่อนบ้านอาจจะมีเรื่องมีราวนำเรื่องนำราวให้เรานั้นต้องเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ก็จะลงตัวกันดีถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆหรือเพิ่งเจออาจจะมีการพูดจาวันนี้อาจจะมีการเชิญชวนไปกินเลี้ยงหรือว่าไปสังสรรค์กันในช่วงของวันนี้ ก็ถือว่าความรักของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลควรจะติดเนื้อติดตัว ไปเหนือไปใต้ในวันนี้ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภได้ในวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านทำงานอะไรก็จะมีความสำเร็จรวมถึงงานใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นก็จะมีประโยชน์และก็มีผลดีกับตัวของท่านท่านทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังงานที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จอยู่เสมอ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีคนภายนอกเข้ามาขอหยิบขอยืมวันนี้ท่านทำใจให้ดีๆถ้าหากว่าท่านให้เขาไปแล้วบางครั้งอาจจะไม่ได้คืนหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะมีคนเข้ามาพูดจาเชิญชวนหลอกลวงเป็นเรียกว่า มีการหลอกลวงเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง ถ้าหากว่าท่านเชื่อคารมเขาในวันนี้ท่านอาจจะเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในวันนี้ความรักความใคร่ก็รู้สึกว่าดีพูดจาดีคู่ครองก็เอาอกเอาใจทำอะไรก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีนำโชคนำลาภมาให้กับตัวของท่านในวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกมากมายแต่ถ้าหากท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านอันนี้ก็ถือว่าดีจะมีคนคอยช่วยเหลือท่าน ในเรื่องของการทำงานวันนี้งานทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ท่านที่เกิดอยู่ใน วันอังคารก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีรายรับในช่วงของตอนเช้าๆไปหาตอนบ่ายๆแต่พอถึงตอนเย็นตอนค่ำๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็พูดจาดีเอาอกเอาใจดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้า แปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลประจำตัวของท่านในวันนี้คือสีแดงสีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ทำงานอะไรก็ให้ท่านระวังไว้บ้าง เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือที่สูงอันนี้ท่านระวังอาจจะมีการพลาดพลั้งเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีวันนี้จะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน โดยที่เรียกว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็เป็นไปได้โชคลาภก็มีโชคดีก็จะมาหาท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัส ที่ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้คนรักคนใคร่ก็ถือว่าดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันสำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน และจะมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานก็ถือว่าดีวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมาก ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสวันนี้จะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะหาง่ายหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองก็ขอให้ท่านหมั่นขยันทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงของตอนเย็นๆระวังจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเนื้อคู่ของท่านได้ให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาหรืออย่างหนึ่งในเรื่องของการงานวันนี้อาจจะมีการ พลาดพลั้งหรือว่ามีการผิดพลาดให้ท่านระวังไว้อาจจะมีปากมีเถียงกับคู่รักคู่ครองได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านใดจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภหยิบจับอะไรจะมีความสำเร็จในวันนี้ในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์วันนี้ก็ถือว่างานของท่านจะเหมาะกับการค้าขายไม่ว่าท่านจะลงทุนค้าขายอะไรในช่วงของวันนี้จะมีความสำเร็จอย่างสูงจะมีลูกค้าหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาให้กำลังใจและมาอุดหนุนท่านการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งรายจ่ายจะออกมากกว่ารายรับเพราะฉะนั้นการจ่ายเงินจ่ายทองให้ท่านระวังไว้ในวันนี้ความรักความใคร่ถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆระวังวันนี้จะมีการเปลี่ยนใจได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานอาจจะมีลูกน้องที่ไม่จริงใจหรือว่าไม่แน่ไม่เอาใจกับเราอาจจะมีการเหินห่างหรือว่ามาบ้างไม่มาบ้างจะทำให้งานของเรานั้นล่าช้าลงไปได้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานวันนี้ต้องเคร่งครัดมิฉะนั้นงานของท่านจะสะดุดได้ ทำงานอะไรวันนี้ต้องรอบคอบและต้องพิถีพิถันให้ดีในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีรายรับสลับกับรายจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าแล้วก็อาจจะมีการออกได้ ในช่วงนี้ให้ท่านระวังการจับจ่ายใช้สอยบางสิ่งบางอย่างนั้นต้องประหยัดเขาไว้จะเป็นการดีในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็ดีถือว่าโอเคเอาอกเอาใจดีพูดจาดีทำอะไรก็ไม่ ขัดกันหรือว่าตามใจกันในช่วงของวันนี้การงานก็จะราบรื่นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบ7วันในวันนี้ท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนึกคิดอะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี